PUBG Mobile World League ลีกการแข่งขันระดับโลกของปี 2020 นัดเปิดสนามได้มาแล้วครับ ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันครับจะมีทั้งหมด 40 ทีมนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งละ 20 ทีมนะครับ เป็นฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกนะครับ ทีมไทยครับได้อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ จะมี 3 ทีมนะครับ ทีมแรกครับก็คือ w a l d u t Esport นะครับ หรือทีม Illuminate the Murder เก่านั่นเองนะครับ ทีมที่ 2 ครับ RRQ Athena ครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับ ทีมที่ 3 ครับ King of Gamer Club นะครับ แล้วในกลุ่มนะครับทั้ง 20 ทีมนะครับจะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มตามนี้เลยนะครับ สัปดาห์แรกในการแข่งขันครับจะไม่มีผลต่อแต้มนะครับ เหมือนลงไปแย่งเมืองกันนะครับ ประมาณแบบว่าได้เจอแบบบวกกันแบบต้นเกมไปเลยแรกนะครับจะเป็นกลุ่ม A B C D ครับทีมไทยจะมีอยู่ 2 ทีมแล้วก็คือทีม w a l d u t Esport กับ RRQ นะครับโอเค ไปชมเกมการแข่งขันนัดเปิดสนามใน PUBG Mobile World League เลยครับ
ผมอยากเห็นโพชิงกิเหลือเกินนะฮะ
<laughs>
ทับกัน4ทีมเนี่ยมาสักหน่อยไหม
เออ
อู้แล้ววอลดัสกับออเรล็อกครับตามแผนเหมือนกันเอาสิ
เอาดิ เอาดิ
นี่ครับแล้ว ยังดีที่ทางฝั่งของวอลดัสเนี่ยไม่แยกครับไปบ้านน้ำ
ครับ
นะครับเพราะเหมือนรู้ครับผมรู้เยอะแล้วรู้วงครับโอ้โห
<laughs>
เห็นแล้วคิดถึง BTR ทางฝั่งของตัว ทีมว้าวนะฮะแล้วนี่เอาละครับ
อืม
เกาหลีอันยองฮาเซโยตรงนี้แล้วเวลมอดโดนล้อมอยู่แล้วลูกนี้จากมิสไซครับเน็ตงัดมาจากเกาหลีอันยองไม่เวลมอด
โอ้ย
เรียบร้อยกับศพแรกของเกม โอ
อ้
โหื
ม
โดนทับเมืองผู้ชมครับแล้ววอตดาสเปซใส่มิราเคิลนำไปหนึ่งชุดอู้หูแล้วยอนจุนซับไปหมดออกเกมทันทีตรงนี้ผู้ชมครับอย่างรวดเร็ว วอลดัดครับไปอย่างเร็วแล้วตรงนี้
ครับผม
โอ้นี่ฮะ
แต่อาร์มโจนกลายว่าตอนนี้โดนล้อมเลยฮะทีวันเขามาเฉยเลยฮะ
ทีวันยัดเมืองผู้ชมครับ โอ้โหจะเหลืออะไรครับเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเชื่อ
โอ้
เซเดนครับทีวันจากเกาหลีโอ้โหแล้วนี่ครับผู้ชมครับหัวม้ามาเลย
<laughs> อืม25นะฮะ
เอาละฮะผู้ชมครับมาถึงใส่แล้วครับ โอ้ บอกเลยว่ากัปตันมาร์ตินนี้น่าจะกำหมัดใส่ทุกทีมอยู่แล้วยอนจุนจะออกสตาร์ทรถตรงนี้คอดดาได้แค่เล็งไว้ก่อน
โอ้โหแล้วนั่นไงด้านหน้า
แล้วหนึ่งชุดจากอาร์โจนครับไปน็อกมิสไซได้ผมบอกเลยตอนนี้ครับตะโกนลั่นบ้านเหมือนกัน มิสไซ นอนอยู่แล้วมุมซ้ำไม่มีให้เล่นครับอาร์มโจนทำไงครับคอเพื่อดีไหมวอลดัสอาร์มโจน อาร์มโจน ย่องอยู่ครับย่องย่องแล้วดูไม่กล้าวิ่งข้ามมาชุบเขาชุบขึ้นแล้วนี่ครับทางฝั่งตัวทีวันชุบมาแล้วสับสโคปตรงนี้อยู่ อาร์มโจนครับ โอ้แล้วไม่มีใครลงทางฝั่งของตัวมุมแท้งน้ำด้านหลัง เมืองโรสฮอกครับตรงนี้ครับวิกิตกันแล้วทางเลสกี้ครับไปนอกทางฝั่งตัวฮัสเตอร์ครับจากโนวาก็ไหลได้ มีเทรดกันมาแล้วมุมนี้มาตินครับไม่กล้าลุกครับด่วนโดน CPP ครับล็อกอยู่เหมือนกันจากมุมไกลครับตรงนี้ครับมาติน ไม่มี หลังให้ยิงตรงนี้ผู้ชมครับ
ครับผม อ่ะมาครับดูกันต่อครับแต่ว่ามาร์ตินเองแกก็เล่น
มาตินครับ
safe safe นะเช็คทางด้านตัว high ground กันก่อนนะครับ
ต้องบอกตรงนี้ครับเสียไปหนึ่งผู้ชมครับบอกเลยว่ายอมไม่ได้เหมือนกันครับ
อืม มาครับ
โอ้โหทีวันครับเลือกงัดที่ทางฝั่งของตัวโรสองคนนี้ผู้ชมครับ
ครับผม
แต่เขาไม่ได้ท้า1-1กันนะ นี่ครับหยอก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 
<laughs> เฮ้ยแรงให้เราอ่ะ
พูดอะไรผมพูดไปงั้นแหละ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหม
โอ้โหแล้วจะดันเข้า3อาจนบอกเลยว่าขอจังหวะปาดสวยๆเลยอาจนแล้วดูครับยอนจุนมามุมใกล้ตรงนี้ครับมียิงคอยข้ามมา โดนไปครึ่งหลอดแล้วสุดท้ายมาตินครับไปน็อกมิสไซได้จากมุมด้านหลังตรงนี้แล้วมาตินตรงนี้ก็ได้ครับไปน็อกยอนจุนโอ้โหผมบอกเลยอาจจะคำสมิดา แล้วพยายามจะซ้ำตรงนี้1-1กันดูที่อาจนเอาทางฝั่งเซเดนไม่อยู่โอ้โห
เอ้า จุยครับ
เสียผู้ชมครับบอกเลยว่าเจ็บไปทั้งหัวใจ โอ้โหสุดท้ายครับเหลือแค่ทางฝั่งตัว มาตินที่อยู่บ้านไกลแล้วดูครับน็อกเขาได้3แต่ปัญหาคือไม่มีเวลาให้3ตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วจังหวะมุมใกล้ก็เอา ตัวของเซเดนไม่อยู่ครับอาร์จแล้วพยายามจะปีนขึ้นหลังคามุมสูงกว่าอันนี้ผมบอกเลยนะ เล่นน้อยคอยเกมหน้าหรือเปล่าดูครับ CPP ตรงนี้ผู้ชมนะรอเหมือนกัน
มาครับ CCP เองแกก็เมื่อกี้นี่ปาด อูซ่งอูซี่นี่กระจุยเลยฮะ
โอ้โห นี่ครับได้มา2แต้มแบบไม่ต้องเทรดกันเลยจังหวะตัวเกาหลีตรงนี้ครับเราไปไงดีครับมาติน โอ้โหเหมือนจะหิวซุปกิมจิหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยสองคนอย่างนี้ก็เอาไว้ว่าหนีดีกว่าไหม
โอ้โหถ้าตามหลักการหมดนี้เหลือแค่คนเดียวว่าก็ด่าเลยนอกอยู่แล้วท่านผู้ชมตรงนี้ฮะ
ตามหนามอย่างนี้ ครับผม
น่าจะต้องทิ้งครับแล้ว โอ้โหวอลดัตอีสปอร์ตครับต้องออกจากเมืองครับ
ต้องปล่อยเลยครับต้องปล่อยเลยคือมันอาจจะมีผลในช่วงแบบช่วง league play เพราะว่าถ้าเกิดมาวัดหลายๆรอบวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยแพ้เมืองนี้นี่
ผมบอกเลยนะความมั่นใจหายจริงๆนะครับที่บอกครับเป็นเรื่อง
คือ ต้องหาทีมใช่
ของความมั่นใจแหละนะตอนนี้นั่นดูครับต้องถอยจริงๆครับมาตินผู้ชมครับต้อง save แล้วตรงนี้ โอ้นี่ครับก็ดาสุดท้ายครับT1จากเกาหลีครับผู้ชมครับ
โอ้
ไม่มีใครคาดคิดคุณผู้ชมครับได้3แต้มจากวอลดัตตรงนี้ครับแล้วไม่ได้เสียใครเลยตรงนี้
จัดจ้าน
นะครับเซเดน CCP มิสสายและยอนจุนครับผู้ชมครับ
โอ้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านตัววอลดัสครับผมแต่แน่นอนว่าผมมันออกมาแล้ววอลดัสแพ้นะครับแต่อย่างที่เราได้คุยกันเลยว่าตอนนี้
เอาละฮะ
มันเป็น Opening Weekend อยู่เพราะฉะนั้นรอดูกันว่า 2-3 วันนี้ ทางวอลดัสจะแก้หรือเปล่าหรือว่าทางทีวันจะแค่ลงมาปั่นเฉยๆนะครับ นี่ฮะซักซี่ครับตัดมาดูครับตัวเต็งของฝั่งโซนซีครับ นะสเปรย์อัดเข้าไปแต่ก็หนีไม่ได้ฮะ ทางฝั่งเมกาสตาร์ครับ ไป อ่ะมาดูสถิติกันหน่อยตอนนี้วอร์ดัสเองแกเหลือคนเดียวนะฮะมาตินนะฮะ RQ อยู่กันครบนะฮะสำหรับเกมนี้ นะยังไม่เราจะ <laughs>
ชัด
เพโซนเอาอีกแล้ว
บอกเลยว่าชัดเจน
<laughs> ว่าแต่ RQ แกมาอย่างไวเลยครับแกไปนู่นเลยฮะ โอ้หลัง military base เลย เล่นเขาหลังนู่นเลยหลังค่ายเลยครับ
ครับ
อ่ะมาครับดูกันต่อฮะตอนนี้ทางด้านตัวฝั่งของวอลดัสเองครับมาตินขับรถมาแบบเดี่ยวๆเลยฮะแบบเศร้ามากแล้วโอ้โหและสะพานที่มาตินจะข้ามฮะ
BTR ครับผมเพื่อนเก่านี่ฮะ
ครับ
รับ
TS Amenity ก็มาครับ
จะข้ามยังไงล่ะครับเนี่ย ผมว่าต้องจอดที่บ้านคีบฉลามแล้วว่ายน้ำข้ามนะ ผมบอกเลยถ้าขับรถยังไงก็ตายนะครับรับโดนรับแบบเจ็บแน่นะครับแล้วดูครับไปแล้วฮะ BTR TSM Amenity นะ
ครับ
กับ BTR ครับ
บอกแล้วสะพานนี้มันโอ้โหวุ่นวายมากนั่นไง
นี่ไงครับ โจนาธานตัวเข่งจงครับโดนน็อกไปหนึ่งแล้วมุมครับนี้เนโยกัมเนี่ยอยู่โดนเคาะจากด้านหลังสเปนมาล้มสองโอ้โห ไม่มีฟอร์มผู้ชมครับ TSM Amenity แล้วดูด้านล่างนี้ก็สะกบมาน็อกสามโอ้
โอ้
โห ยุ่ยเป็นกระดาษตอนนี้ผู้ชมฮะ TSM
คือเขาดีกรีแชมป์โลกอะ
เราดูครับสเปนไล่มาจากคัสกอร์ด้านหน้ามี1-1ตรงนี้สเปนมาแล้วเรียบร้อยออกอันดับที่15ครับ โอ้โหอินเดีย number one ครับผมจากท้ายตาราง โอ้โหนี่ครับมาเจอกับทางฝั่งของตัว BTR เหลืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอยู่ดูอะไรเนี่ย
อาราจัมเปอร์อยากลองเหมือนกันครับแชมป์และตีล่าสุด
โอ้
กับแชมป์โลกโอ้โห
โห
ผมบอกแล้วนะครับว่า
ไปอีกหนึ่งโลก
BTR เนี่ยยังข่มยูดูอยู่นะฮะ
ครับ
ข่มอยู่เยอะแล้วดูครับเฟโดผู้ชมครับเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเฟโดเห็นไหมเห็นเพื่อนไหม โอ้แล้วแม่ทอยครับไปน็อกวีรู้จากออเรนล็อกได้
เอาว่ะ ครับผมโอ
แล้วซ้ำทันทีหายอีกหนึ่งผู้ชมฮะแล้วดูครับเฟโดบอกเพื่อนไม่ได้ขอปั๊มยาก่อน
้ย คือผมบอกว่ามันสถานการณ์แบบนี้มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้อะเพราะว่าเพโซเราเห็นอยู่แล้วว่ามันไปเกาะข้างล่างสุดแล้ววิธีการไปมันจะมีกี่วิธีเอง
แต่บางทีก็หายปวดแล้วตัดภาพมาครับเมกาวีซี่ครับมุมไกลแล้วดูทิมบ้านมันแล้ว
ครับผม เอ้ย
เชนกับไฮเนเกน แล้วมาตินโอโหวารัตจบ14ครับไปเจอทางฝั่งทีวันครับเกาหลีตามเก็บเหมือนกัน
ครับผม
แล้วดูวีซี่
ไปครับผมนี่ครับเบียร์11ครับผมเก็บทางด้านตัวโนวาได้ครับโอเคครับถือว่าได้อยู่ครับออกไปอีกหนึ่ง
ครับ
squad ครับ มาดู stat ทีมมานิดนึงครับตอนนี้ทางด้านตัวรีเจ็คยังอยู่ครบ squad ครับแล้วทางด้านเว็บเองแกน็อกเลยครับไม่น่าทักเลยฮะโดนไปหนึ่งเลย นะทีมซีเคทเองเข้ามาใน play zone ได้เรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วแมททอยครับเป็น player จากไทยเหมือนกันนะถ้าใครจำได้นะครับผมแล้วแกไปเล่นใน Pro League MSG เรียบร้อยนะครับ
ครับ
สำหรับทางด้านตัวฝั่งแมททอยทีมซีเครตนั่นเองครับนะแล้ว RQ ด้านหลังครับชาร์จทางด้าน IND ครับโอ้โห
โอ้โหบอกเลยว่าบ้านแตกแล้วที่ครับซีเนียเข้ามายัดทางฝั่งของตัวสเลเยอร์โดนน็อกไปแล้วมุมนี้D2E ครับไปน็อกสแน็คได้แล้วมุมนี้โอ้เลยว่านี่ครับล้างผ่าน
เอ้ยแล้วเอาเบียร์เองแกโดนน็อกไปฮะนะD2E ตอนนี้ต้อง set smoke ขึ้นมาก่อนนะ
ครับ
เซลเองก็อยู่ด้านหน้าเลยครับแล้วซีเคทอยู่ด้านขวาของพวกเขาอีกครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอ้ยไมโครบอยเอาเอ้ยลักซี่มันเอาอ่ะ <laughs> เอาอะ
โอ้นี่ครับยิงฟิกแล้ว D2E ครับไปน็อกยูไฮได้แล้วดูครับ D2E ซ้ำยูไฮออกเกม D2E มาเหมือนกันคุณผู้ชมตรงนี้ฮะ
โอ้โห
โอ้แล้วนี่ยังกดไม่เลือกกับลักซี่ครับ ใส่ไปแล้ว5คิวตัดภาพมาซีเนียร์อาร์คิวนี้แล้วดูครับไอ้แทงกี้ครับไปน็อกซีเนียร์ได้ยิงฟรีไปหน่อยเมื่อสักครู่นี้แล้ว โชโคนัทครับไปน็อกมันพลังจะอยู่ดูแก๊งเหมือนกัน
ครับเอาจอนแกไปน็อกไอช็อตได้ครับยูรารี่เองไปเก็บไฮเนเก้นได้เรียบร้อยครับคือโนแชมเมื่อกี้ลุ่มๆดอนๆมากเลยฮะ9ทีมกับ28คนที่ผมในเฟส5จะบ้าไปแล้วครับแม่ทอยไปยิงทางด้านเซลลเอาทอนได้ครับแล้วเบียร์11แกโดนระเบิดโอ้ MJ ระเบิดน็อกคู่ผม D2E ลงไปนอนเหมือนกันแล้วเบียร์นอนอีกหนึ่งอะ
โอ้โหสุดท้ายเหลือแค่อันนี้ที่ผมไปดูครับไอเอ็นดีดูเหมือนกันเลยมุมนี้เออนี่ต้องวิ่งกลับไปชุบเพื่อนก่อน
เอา
หลังยิงไล่มายังหลบทันนี่ฮะ
เอ้ย โอ้จะบ้าตาย
โอ้โหแล้วดูด้านหน้าเหมือนจะดันหรือเปล่าทางฝั่งของตัว เซลดันไหมยังครับดูสโมกอยู่แล้วมุมไกล4-2เคาะ1เคาะ2เข้าก็เด็ดเข้าไป3นัดไข่นัดเดียว
นิดนึง
เจ็บเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วดูสุดท้ายครับอาร์คิวซีเนียโดเนตน็อกอีกหนึ่งกันคุณผู้ชมครับ
สักที ครับผม เนี่ยตัดมาดูครับ
โอ้แล้ว คานมาใกล้แล้วใจเทงกี้จากเซลผู้ชมครับ เนตลูกนี้งัดมาเน้นๆจากมุมใบโดนสวนก่อนเอา
โอ้ย
โอ้โหต้องชมครับเมื่อกี้เนต จากเอิร์นี่ผู้ชมแต่ปัญหาคือเซฟเพื่อนไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหจังหวะปาเทกันเมื่อสักครู่นี้เอาเหมือนกัน
แต่ช็อตตรงนี้มันกลายว่า นี่อาจจะดูดีแต่กลายว่าเขาโดนถ่วงเวลาไม่ชุบเพื่อนนะสังเกตได้เลยว่าโดนยิงกดดันโดนบุ้มบั้มบุ้มบั้มเต็มไปหมดด้านหน้าเขาอ่ะ
ใช่ครับ คือเมื่อกี้โดนเน็ตน็อกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับที่บอกครับจังหวะปาเน็ตคือเขาคานมาใกล้พอดีแกจะปาสวนแหละเอาจริงๆนะฮะโชคดีที่เริ่มเน็ตเราแตกก่อนครับตอนนี้
ใช่
ตัดภาพมาเฟโดช่วงเขาอยู่ดูแก๊งเหลือกันอยู่3คนคุณผู้ชมครับแล้วโอ้โหพูดเสร็จปุ๊บมาพลาโดนน็อกทันทีครับ
ครับผม
ที่7ครับ โอ้โหแล้วยิงทะลุลูกเข้ามาไอช็อตครับไปน็อกเฟโดได้เหมือนกัน
โอ้ปัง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  จะหลบยังไงผมถามจริงๆนะแล้วโอ้ด้านหน้านี่บริกิตอนทั้งตี้เลยครับเรียบร้อยครับโดนเก็บจนได้ครับ
เอาสิ
นะจากทางด้านลักซี่ครับ เอาละฮะ ตอนนี้4ทีมกับอีก9ชีวิตครับซึ่งยูดูแก๊งก็ยังอยู่กันอีก2คนด้วยซ้ำฮะ มา รอดูครับว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับยูดูแก๊งครับตรงนี้ก็สเปรย์ใส่นะสโมกไปจั่วๆมั่วๆไปก่อนนะ CCP เองแกก็น็อกไปเหมือนกันครับ T1 เองตอนนี้เรียกได้ว่าโอ้โห มหากรรมหัวจะปวดเลยฮะ
ครับ
นะอยู่ดูมาอย่างนี้แต่โอ้โหแดกขึ้นมาอาสาขึ้นมาแต่แกโดนนะเคทอสยังไงก็เฟโดสเปรย์ขึ้นมาโอ้ยหัวจะแตกครับแต่ว่า420แกน็อกไปก่อน1คนนะโดนแจมาครับโอ้ระเบิดแล้วหัวร้อนเลยอันเนี้ย
โอ้โหแล้วโดนยิงแจมข้ามมาสุดท้ายเคปเคทอสรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
นี่ครับ BR แกยิงแจมพังหมดเลยมุมนี้
อู้แล้วอุบิกิตอนหาตำแหน่งดีมากครับ
ใช่ครับแล้วตัดภาพมาเอ็นดีบอกอ้าว อันนี้เพื่อนฉันตายไปแล้ว โอ้โหเหลือกัน3ทีมครับ โอ้โหแล้ว BTR แกเข้ามา3คนตรงนี้ครับผมบอกเลยนะเพลิน
โอ้สุดจะฟรีอ่ะผมบอกเลยคน
โอ้โหแต่เกมนี้ครับ T1 จัดไป9ศพครับคะแนนรวม
นี้ไปคูบอย ครับ โอ้ก็ตามฝีมือตามดีกรีแชมป์เขาแหละอันเนี้ยของจริงเลย
โอ้โหแล้วนี่ครับยังกดอยู่ครับทางฝั่งตัวซักซี่ครับกดใส่เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอด
เฮ้ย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 มันสู้มือว่ะเฮ้ย
เอา เซเดนสู้แล้วเซเดนนี่ครับโอ้โหชมปุ๊บโดนปั๊บ
<laughs> มันไม่ไหวเพราะจำนวนคนอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลย
โอ้โหแล้วเคทอสเกนิ่งเลยนี่ครับหลุดหรือเปล่าเคทอสยิงหน่อยพ่อหนุ่ม
มีระเบิดมาข่มเลยฮะบริกิตอน เคทอสเองก็ยังใจนิ่งครับแต่ว่าดูจากการหมุนตัวนี่คือเลิกลักแล้วนะ
ดูครับนั่งรถมองเป็นไงซักซี่บอกชิว หลบดีเหลือเกินให้มันชนะเถอะพ่อออกไปลุยเลย เฮ้ยเอาแล้วน็อกหนึ่ง
เฮ้ย อ๋อไม่เป็นไรครับโดนเปิดจุดไปจบครับผม
เรียบร้อยฮะ ครับผม โอ้โหแล้วตัดเร็วเหลือเกินตอนนี้
ครับ มาดูกันต่อครับนี่ฮะเซลครับ
ครับผมอันดับที่10เป็นม็อบทีมครับ11เมกาสตาร์12เป็นวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ครับ13ออเรนร็อกครับ14โนวาและ15เป็น TSM Entity ครับ
ครับผม นะก็ ยอมให้เขาแหละ <laughs> หน้าบริกิตอนนะเพราะว่า เล่นได้ไวอ่ะแล้วเขาเล่นแบบโซนล่างๆอยู่แล้วด้วยนะ มันลงไปวงล่างเฉยเลยอ่ะมาดู ranking กันหน่อยครับนี่อันดับ1บริกิตอนครับยกให้เขาเลยนะฮะอันดับ2 T1 อันดับ3 IND อันดับ4ยูโรแกงครับอันดับ5 RRQ ครับอันดับ6 Team Secret ครับอันดับ7 Reject Scarlet และแน่นอนครับอันดับ8ครับ No Chance Team นั่นเองฮะ